เดี๋ยวตั้งชื่อทริปนี้ว่าทริปน้ำไม่อาบ ว้าว จืดนะคะ ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยว้าว เอ๊สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะออกเดินทางไปเที่ยวรัฐมิชิแกนกันนะคะ โอเค ไปกันค่ะ Hey, hi guys. Hi Daddy, Luna, Liam.
Hi.
Are you guys ready?
Yeah? I'm just tired, so I just want to get there and sleep.
Yay. Ha.
You're totally making a
Directions are in.
Okay. So where are we going today?
video right now. Color rock up for like a few days.
We'll pictured rocks eventually, but we'll make a stop or two on the way as well.
How long
Guys, got my swimming suit.
we have to drive?
It's about 5 hours.
Oh my god 5 ชั่วโมงขับรถค่ะโอเค
You can't cut.
ไป โอเค ตอนนี้ยังไม่ถึงที่พักนะคะ แต่ว่าเรามาแวะดูบ่อน้ำพุก่อนนะ แต่ที่เจอใน short video นะคะ ที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์นะ น้ำใสมาก อยู่ฝั่งนู้น
It's like a pirate ship wheel size.
โอ้ เอาเดินไปดิ โอ้โห อุ้ยดูปลา น้ำใสมาก ใสมาก ใสเหมือนกระจกเลยอ่ะ ว้าว อันนั้นคือที่น้ำมัน ผุดขึ้นมาจากใต้ดินเห็นไหมเนี่ยผุดผุดผุด Oh my god, that looks so cool. เด็กๆก็เนี่ยมาหมุนเครื่องนะคะ เพื่อที่จะให้ไอ ตัวเรือหรือว่าอะไรเนี่ยของเรามันเคลื่อนที่นะ
Where? Hold on, you keep pushing it for a little bit.
เอาไป โอเค เราเสีย ค่าเข้ามา ใน state park ของรัฐมิชิแกนนะคะ เราก็จ่ายรายวัน 11 ดอลลาร์นะคะ ก็สามารถอยู่ได้จนถึง 4 ทุ่มนะคะ เราสามารถเข้าได้ทุก park เลยของที่มิชิแกนเนาะ โอเค ทีนี้เราก็จะเดินทางไปที่ตั้งแคมป์ของเรานะคะ ถึงแล้ว ตอนนี้เรากำลังหาที่ตั้งแคมป์นะคะ หมายเลข10นะ ถึงแล้วค่ะ วันนี้อากาศ กำลังดีนะ ตอนนี้ประมาณ 80 ฟาเรนไฮต์ก็ไม่ร้อนนะ กลัวอย่างเดียวคือกลัวฝนตก
Not many people here.
นี่ <laughs> Tired?
It was 5 hours of driving.
ห้องน้ำตรงนี้ สบายเลย แล้วก็นี่ที่กางเต็นท์ โอเค เดี๋ยวเราจะตั้งแคมป์กันที่นี่นะคะ2 คืน ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย ดีที่กางเต็นท์ เสร็จแต่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้หลบ มีหลบอยู่ในรถ ป่าหน้ามีเห็ดมากเลย <laughs> ฝน มาอีกแล้วทุกคน หนักกว่าเดิมอีกทีนี้ ไม่รู้มันจะหยุดหรือเปล่าวันนี้นะคะ มาเช็คห้องน้ำดีกว่า ไอเลียมบอก <laughs> แม่มันไม่มีส้วมเหมือนบ้านเรา อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า pit toilet นะคะ ก็คือส้วมหลุม เดี๋ยวจะตั้งชื่อทริปนี้ว่าทริปน้ำไม่อาบ ตอนนี้ก็ราวๆ 2 โมงครึ่งนะคะ เวลาที่นี่จะเร็วกว่าที่วิสคอนซิน1ชั่วโมง ที่นี่2โมงครึ่งที่วิสคอนซินบ้านแม่บีก็จะประมาณบ่ายโมงครึ่งประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแม่บีพูดไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่านี่แม่บีเพิ่งใส่ Invisalign ก็คือที่ดัดฟันแบบใสอะค่ะทุกคนเนี่ย เพิ่งไปใส่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันก็เลยยังรู้สึกแบบเคืองๆอยู่นะคะ ยังพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ สภาพแต่ละคนฝนตกหนักมาอีกระลอกนึง นอนรอ ในเต็นท์ เย้ แท้ทุกคน แม่บีนอนหลับเพิ่งตื่น <laughs> ตอนที่แม่บีนอนนะสามพ่อลูกก็พากันออกไปเดินสำรวจเล่นบริเวณรอบๆแล้ว ไปเจอ ที่ที่หนึ่งที่แบบมันน่าไปเล่นมากเลยก็เลยว่าจะพากันเดินไปตรงนี้นะคะ ฝนหยุดละ ดูป่าแถวนี้สิ อุ๊ย เห็ดน่าออกมากเลยดูสิ <laughs> อ๋อ อ๋อ ตรงนี้มีน้ำตกลงมา เป็นลำธารอ่ะ ว้าว ฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆ แล้วเป็นละออง มีไอน้ำด้วย มีหมอก แล้วก็น้ำไหลลงไปทะเลสาบ นี่น่าจะเป็นทะเลสาบซูพีเรียนะคะ ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะ เดินมาไม่ไกลเลยค่ะ ไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำจากที่ตั้งแคมป์นะ ว้าว I like it. I like that how the stream connect to the lake.
Yeah, you can walk up the river.
Yeah, is this Lake Superior, right?
Huh?
Is this Lake Superior?
Yeah, Lake Superior.
อืมบรรยากาศฟ้าหลังฝน <laughs> I like that. That's pretty cool. โอ้โหน้ำเย็นมาก โอ้โห เย็นเหมือนน้ำในตู้เย็นเลย โอ้จริงๆอ่ะ น้ำจากแม่น้ำตรงเนี้ยเย็นมาก แต่พอมันไหลลงไปรวมกันตรงโน้นแล้วนะทุกคน น้ำในทะเลสาบอะค่อนข้างที่จะอุ่นกว่าน้ำจากแม่น้ำนะคะ ตอนนี้คือตัวที่คล้ายๆแมลงวันแต่ว่ามันกัดเจ็บอะออกมาเยอะมาก
Is it cold?
I know why they don't have a shower place for the campground here.
You just take one right here.
<laughs> Yeah, we can just jump into the lake. Oh my goodness. They are really bad right now. บรรยากาศดี มากเลย
Oh, you got.
I know they love me.
Yeah.
เราได้สถานที่อาบน้ำแล้ว ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกดูนี่ดูค่ะ เต็มขาเลย
Oh, the flies are coming at me.
เย้
Liam, someone put your name in there.
What?
Someone wrote your name in there.
You did it.
กลับมาที่แคมป์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็นี่กำลังทำมื้อเย็น ตอนแรกว่าจะทำสปาเกตตี้ แต่ว่าเสียงฟ้าคำรามมาอีกแล้ว เหมือนฝนจะตก ก็เลยทำอะไรง่ายๆก่อน มันจะตกมาอีกแล้ว โอ้โห เอาช่วยกันเร็วๆ เดี๋ยวฝนตก แต่ที่ขึงเชือกเสร็จหรือยัง เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อผ้าไปตากตรงนู้น แล้วฝนจะมาแล้วเนี่ย
Look at that. Rain is coming in. You want some flies.
That's not really much dark of cloud. Half of it's cloud, half of it's a little bit dark.
ใช่ หลังจากทานข้าวนะคะ พวกเราก็พากันขับรถออกมา หาซื้อ ฟืนหาซื้อ ของที่เราลืมเนาะ แล้วก็ มาแวะดูน้ำตกในระหว่างทางนะคะ แถวนี้ไม่มีฝนเลย อากาศดี บรรยากาศดีมากเลยตรงนี้นะ ว้าว That's nice. ฮะ เอ๊ะ Where's the kid?
I don't know.
เอาลูกหายแล้ว
Pretty good.
เราแวบข้างๆจากน้ำตกมานะทุกคนดู วิวสวยมากเลยข้างหน้า ตอนนี้เวลา ทุ่ม 35แล้วนะคะ A nice view. Luna, you don't want to go down.
Wait, I know the idea. You just go down it slowly.
ส่งลิงลงไปละให้ลงไปข้างล่าง
How would I rescue you?
<laughs> ลงไปได้แล้วขึ้นมาให้ได้นะ Guys, rain's coming.
Yeah, if you're gonna do it, you better do it now.
Come on. จะไปไหม เข้ามาแล้ว ไปรีบเดินกลับไปที่รถ เมฆฝนไล่มาอีกแล้ว
Yeah, those people are just gonna stay.
แวะอีกแล้วค่ะ ระหว่างทางกลับไปที่ตั้งแคมป์นะคะ เราก็แวะมาดูที่มันเขียนชื่อว่า Log Slice นะคะ น่าจะเป็นที่ที่เขาขนไม้ในอดีตเนาะ เพราะว่าผ่านมาเมื่อสักครู่เห็นมีอุปกรณ์สมัยโบราณเขาเก็บไว้อยู่ เจ้าเลี่ยมบอกมันสวยมาก มันสวยมาก ไหนไปดูสิอ้าววิวสวยมาก
Remember, going down the log slide would take a few seconds.
สวยมาก เลย
Going back up would take an hour.
ว้าว Both sides pretty cool.
You like it?
อือหือสวยสวย
No. What? I don't like it.
อ่า
You know, if you want to get a little bit of closer view.
sun setting.
Yep.
Yeah, look at camera, guys.
Camera, let's get it first try.
One, two, three. Cheese, smile. Okay. <laughs>
Yeah, first try. Feel satisfying when you get out like this.
โอเค เราก็กลับมาที่ campsite แล้วนะตอนนี้3
Stop cooking it. You're gonna burn.
ทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังพอมีแสงสว่างอยู่นะเด็กๆก็จีมัสเมลโล่ตามเดิม